สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ B News นะครับ รายการที่จะสรุปประเด็นสำคัญสาระดีๆ ส่งตรงไปถึงทุกๆท่านครับ
การล้างมือเป็นสิ่งสำคัญครับ ช่วยลดอัตราการติดเชื้อครับ โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ แพทย์ก่อนการทำหัตถการนะครับ การล้างมือจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก
ใช่ครับ วันนี้ครับเราจะไปฟังวิธีการล้างมือที่ถูกวิธีกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับแพทย์ท่านนั้นเลยครับ
มือเป็นอวัยวะที่เราใช้จับนั่นโน่นนี่ตลอดเวลาไม่ค่อยจะอยู่นิ่ง หรือถ้าอยู่เฉยๆเราก็จะจับโทรศัพท์มือถือ ซึ่งการเล่นโทรศัพท์มือถือก็เป็นการนำเชื้อโรคมาสู่มือของเรา เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปทำหัตถการใดๆทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่งก่อนที่เราจะมาจับหน้าตาตัวเอง เราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อน เพื่อป้องกันการนำเชื้อโรคเข้ามาสู่ตัวเรา การนำเชื้อโรคเข้าไปสู่ผู้อื่น สิ่งสำคัญในการล้างมือจะมีประมาณ สาม อย่างนะคะ อันที่หนึ่ง การล้างมือด้วยน้ำและสบู่ธรรมดา หรือสบู่ที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อโรคอยู่ด้วย ตรงนี้ก็คือใช้เวลาล้างนานนิดหนึ่งประมาณ หนึ่ง นาที อันที่สอง การล้างมือโดยใช้ alcohol based hand rub อันนี้จะใช้เวลาน้อยลงไปนิดหนึ่งประมาณครึ่งนาที ก็จะลดจำนวนเชื้อ คือยังไงก็ตามแต่เชื้อไม่หมดแต่ลดจำนวนเชื้อไปได้เยอะ อันที่สามเป็นอันที่สำคัญมากในการทำ surgical scrub ก่อนที่เราจะทำผ่าตัดทำหัตถการใดๆทั้งสิ้น อันนี้เป็นสิ่งซึ่งโอกาสที่จะนำเชื้อที่อยู่บนมือเราไปถึงผู้อื่นได้ ดังนั้นการล้างมือจะมีขั้นตอนเยอะ เริ่มต้นด้วยการล้างด้วยน้ำและสบู่ หรือสบู่ที่มียาฆ่าเชื้อ อันนี้ก็จะใช้หนึ่งนาทีเหมือนเบื้องต้นที่พูดมาแล้ว แล้วก็ตามด้วยการล้างโดยใช้น้ำยาที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเป็น surgical scrub จริงๆ อันนี้จะใช้เวลาในการฟอกนานฟอกทุกส่วนทุกซอกทุกมุมที่เชื้ออาจจะซ่อนตัวอยู่ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที จากการศึกษามายาวนานทั้งในเรื่องขององค์การอนามัยโลกใน ซี ดี ซี ในของสมาคมวิชาชีพต่างๆ พบว่าการล้างมือเป็นวิธีป้องกันโรคติดเชื้อที่ดีที่สุดแถมราคาถูกด้วย อย่าลืมนะคะ การล้างมือที่ดีที่ถูกต้องครบถ้วน เป็นมาตรการสำคัญที่สุดในการป้องกันโรคติดเชื้อในโรงพยาบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการป้องกันโรคติดเชื้อหลังการผ่าตัด สำคัญซะยิ่งกว่าการให้แอนติไบโอติกเป็น surgical prophylaxis นะคะ